ก็หลังจากออกเดินทางจากสนามบินเบนกุเรียนนะก็มาโดยแท็กซี่เนี่ย แล้วก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆทาง ที่เราจะไป ที่พักนะกับที่พักนายจ้างนะครับที่ว่าเราได้อยู่กับนายจ้าง คนนี้นะครับ ก็ดีเรานั่งแท็กซี่ไปนะแท็กซี่เห็นไหมผมก็ถ่ายภาพ เก็บบรรยากาศข้างๆทาง มาฝากว่าประเทศเขาเป็นยังไงนะผมก็ง่วงนอนแล้ว ก็จะมีทุ่งหญ้าแห้งนะพอมาถึงที่พักแล้วก็ ที่พักก็ดีนะครับสะอาดสะอ้านนะครับตอนนี้ก็ได้พักคนเดียวเลยนะแต่ห้องพักนะก็รองรับไว้หลายคนอยู่ รองรับไว้นอนประมาณ4คนได้อยู่เพราะนอนห้องละ2คนนะ สรุปแล้วมาอยู่คนเดียวก็เก็บของจัดของไว้เอาออกจากกระเป๋านะพวกของตากแห้งที่เอามาล่ะพวกเสื้อผ้านะ ก็เตรียม เตรียมอุปกรณ์ของนี่ที่นอนผมนะ ที่นอนที่พักอาศัยก็ดูแบบโอเคดีนะห้องน้ำห้องท่าสะอาดสะอ้านอยู่ ถือว่าสวยหรูมากครับ นายจ้างเขาก็เตรียมที่พักไว้ให้นะ ดูแล้วโอ้ก็สุดยอดอยู่นะ ที่พัก มีก๊อกน้ำมีอ่างน้ำนะ นี่วนให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะก็นี่หลังจากที่เตรียมแล้วก็ซื้อของกินของใช้มานะซื้อข้าวเหนียวข้าวสาร
คือเท่าที่ดูก็คือเขาเคลียร์ของรีโนเวทบ้านพักใหม่นะครับคือผมต้องลงของใหม่หมดเลย เพราะว่าเป็นของกินพวกของเครื่องปรุงต่างๆหม้อนะหม้อไหหวดเนี่ย หวดกระทะนะ เพราะว่าคนของคนเก่าไม่มีเหลือเลยนะ ลงข้าวใหม่ด้วย นะก็คือแรกๆก็จะหมดเยอะอยู่นะ ลงหม้อลงกระทะลง ที่ นึ่งข้าวลงหวดเนี่ยลงกระติบข้าวเหนียว ลงกระทะนี่กระทะ ก็คือเยอะอยู่นะผมก็เลยตุนเสบียงไว้ก็คือ หอมกระเทียมก็เอาที่จำเป็นนั่นแหละนะหอมกระเทียม ต้องลงใหม่หมดเลยเพราะว่า อันเก่าไม่มีนะมีดเขียงตัวล่าง อันเก่าไม่มี อันนี้เป็นเตาอบนะ เตาอบแต่ว่ามันเหมือนเครื่องซักผ้าแต่ไม่ใช่มันเป็นเตาอบ เครื่องซักผ้าก็คงใช้ซักกระมังซักไปก่อนนะครับมีเตาตัวนี้ให้อยู่ แล้วก็มีกาน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำร้อน ซักผ้าคงซักมือไปก่อนล่ะเดี๋ยวเราหาเครื่องเผื่อเขามีเครื่องที่อื่นที่งานฟาร์มนะเผื่อเขามีเครื่องซักอยู่เพราะมันต้อง ซักต้องให้สะอาดนะหรือไม่ก็เอากระมังมาซักเอง คงต้องหาอุปกรณ์
นี่แหละครับการทำอาหารนะทำอาหารที่ห้องพักที่พักอาศัยนะก็ สำหรับเครื่องครัวบ้านเขาพวกอุปกรณ์เนี่ยเขาก็จะมีหลายอย่างนะพวกข่าแห้งข่าต้มใส่น้ำเกลือเป็นต้มใส่น้ำแบบนี้นะบรรจุเขาจะทำเป็นแบบสำเร็จรูปนะพวกกระชายอบแห้งแพ็คใส่ซองใส่ถุง ตะไคร้อบเนี่ยมะกรูดอบมะกรูดตากแห้งนะ มะกรูดมันก็เหมือนกับที่เราทำมาแหละแต่เขาจะทำเป็นแบบภาชนะที่แบบจัดเก็บดีหน่อยแบบนี้ขิงก็ใช้แบบนี้กระชายก็อบ ทำแบบนี้นะทำใส่น้ำใส่โหลกระปุกแบบนี้อันนี้จะเป็นข่า ลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวผม ถ้ามีเวลาจะไปถ่ายมินิมาร์ทให้ดู อันนี้ก็เอามาใช้จำเป็นก่อนพอได้กินหุงหาอาหารก่อน ตอนนี้ก็หุงข้าวนะหุงข้าวแบบไม่ได้เอาน้ำทิ้งนะครับก็คือหุงข้าวแบบไม่ได้เช็ดน้ำ หุงกะว่าสุกแล้วก็ น้ำก็แห้งพอดีเลย นะ แล้วก็มีข้าวเหนียว เนี่ย ข้าวเหนียวผมส่วนมากก็ไม่ค่อยได้กินหรอกนะแต่ว่าเอามาไว้เพราะมันมีแค่ถุงใหญ่นะก็เลยได้เอามาติดไว้ ถ้ามันไม่มีก็ได้จะแช่ข้าวนึ่งข้าวกินนะ
สำหรับปลั๊กไฟนะปลั๊กไฟอิสราเอลก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะ เป็นปลั๊กแนว3ตาที่เป็นรูกลมนะส่วนที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ไหนของใครที่เป็นแบบ fast charge แบบนี้นะที่เป็นชาร์จเร็วก็สามารถเสียบได้เลยนะถ้าเกิดจะมาอิสราเอลเนี่ย ไม่ต้องมีตัวแปลงเลยตัวนี้ คิดว่าน่าจะใส่ได้อยู่ โอเคเสียบได้ ก็เสียบใช้งานได้นะ ถ้าเป็นปลั๊กเมื่อก่อนมันจะเป็นปลั๊กแบบขาแบนนะเสียบไม่ได้นะต้องเอาตัวแปลงแต่สำหรับตัวนี้ก็คือ ใช้ตัวเสียบแบบ ขากลมแบบ fast charge แบบนี้เสียบได้เลยไม่ต้องมีตัวแปลงอะไรเลย และอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้เอาตัวแปลงมาด้วย ก็ถือว่าใช้ได้เลยพอดี